ปลาค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีวันนี้เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้กุ๊ก
มาจ้ากระเพาะปลานะคะ เห็นไหมคะกระเพาะปลาเน้นๆนะคะ ดูสิคะนี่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 
เพราะปลาแท้นะครับ ไม่ใช่หนังหมู
ปลาเน้นๆนะคะ
ของแท้เลยดูดิฟูเลยเนี่ย โอ้โห มาครับมาวันนี้ที่วัดมะขามนะครับ ทอดกฐินวันนี้ ของดี กะเลี้ยงทั้งจังหวัดเลยนะครับเนี่ย
สี่หม้อค่ะ
สี่หม้อจุกๆกันไปเลย นู่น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 สาม
ไม่ค่อยเยอะนะคะ
ไม่ค่อยเยอะหรอก ปีที่แล้วสามหม้อก็ว่าเยอะแล้ว แต่ปีนี้ ป้าแป๊วสาวเยอรมันบอก เอ๊ะทำไปทำมาทำไมมันเป็นสี่หม้อว่างั้น
ทำกินขึ้นค่ะ
<laughs> โอ้โห
ทำกินขึ้นค่ะ
นี่ นี่นะครับ นี่หม้อหนึ่งก็กำลัง
ไหม
กำลังอุ่นเครื่องนะหม้อนี้กำลังอุ่นเครื่องนะ นี่ครับ อื้อหือ เดี๋ยวรอก่อน อันนี้จะ จะช้านิดนึง เพราะว่าเราใช้เตาถ่าน
หวาน
ที่
นี่เราใช้เตาถ่าน
เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกตรงนี้
นี่
แม่มันต้องออกหวานน้ำไปเล่มไปเล่มแล้วก็เดี๋ยวนี่นั่นไม่พอก็ลงเกลือได้เลยครึ่งถุง
อืม อืม อืม
ลงเกลือดิ ลงได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องเติมน้ำเติมเลือดเชื่อหนูจ้าสองช้อน
อืม อืม
บ้านละช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะก็ได้บ้านละสองช้อนโต๊ะอากงได้เลยเชื่อเถอะมันไม่เค็มหรอกเจ๊
อืม
เชื่อเถอะนะ
อืม
คุณนายมา
กินแล้วมันหวาน
มันต้องออกหวานไปเล่มไปเล่มก่อนสิจ๊ะ
พลาสติกเนี่ยขาวๆ
อ่า ชิมมันไม่ได้เพราะมันต้องมีน้ำเพิ่มอีกกินไปเดี๋ยวมันก็หวานจางใส่ไป
อันนี้ก็ แป้งเท้าแป้งเท้านะครับเดี๋ยวน้ำก็จะได้ข้นๆอ่า
สองช้อนเลย สองช้อนเลยเออ
นี่
หม้อลงไปเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อน
เพาะปลาน้ำแดงอื้อ
ไม่หวานเท่าไหร่หรอกก็คือว่า
ฮะไม่หวานเหรอ
หือ
อืม
อื้อหือ
เจ๊มันต้องเติมน้ำอีกนะจ๊ะปกติสี่หม้อแล้วมันไม่เดือดให้เราเลย
ก็นี่ครับเดี๋ยว
ตีห้าแล้วเห็นไหม
เอ็งบอกจะมาตีห้า
เลือด
มาตีห้าพอดีหกโมงไม่เลย
ส่วนผสมที่จะต้องผสมเข้าไปนะครับ โอ้โห นี่ก็อีกหม้อที่สอง
เออ
หม้อที่สองนี่ร้อนช้าไปนิดนึง
นี่ กระเพาะปลา
ฟูฟูเลยอ่ะ
เน้นๆโอ้เน้นๆนะคะ
เต็มคำเลยอ่ะ นี่หั่น
นี่
หั่นเล็กแล้วนะเนี่ย จะเข้าปากหลุมไหมเนี่ย
อืม
อืม
คุณป้ายังไม่พอใจนะคุณป้าบอกว่าเล็กไป
อ้าว อ่ะ ละอุ
เข้าปากไม่ได้เดี๋ยวก็แถมมีดคนละด้าม
อ่า
เอ อเนี่ยเห็นไหม
ละอุแล้ว ละอุ
เน้นๆ
อะไร
แล้ว
เนี่ย
เข้าปากไม่ได้ กระเพาะปลาชิ้นใหญ่
อืม อืม
ใช่เดี๋ยวเราก็แถมกรรไกรแถมมีดไปพร้อมตัดอ่า
อืม จุกเลยเห็นไหม นี่
ยอมไปที่ไหน
โอ้โห ละอุแล้ว โอเค
เสีย
โอ้โมโห โมโห โมโห โมโหแล้ว <laughs> นั่น นี่ โมโหแล้ว โอ้โห เดือดพล่านเลย ดูเนี่ยมาดูขั้นตอนขั้นตอนการปรุง เพาะปลาน้ำแดงอื้อหือดูสิครับเนี่ยไฟแก๊สเนี่ยมันสุดยอดเลย
อ่ะแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวนะ
เนี่ย
มันมีสองถุงมั้งใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะต้องแบ่งหม้อละครึ่งไป
ใช่ อันนี้คือ เป็นไก่เนื้อไก่จากโครงนะครับซี่โครงที่เรา
เนื้อจากโครงไก่
อัน
ต้มมา
อันนู้นเดือดแล้วค่อยใส่
ก็ ผสมกันไปอีกทีนึง
เอาอันนี้หนัง
คือ
ได้
ปีนี้เนี่ย
ยังไม่เดือดไม่ต้องใส่ให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวมันเละ
ก็ องค์ประกอบค่อนข้างเยอะนะครับ ทีแรกว่าจะเป็นสามกลายเป็นสี่แต่จริงๆทำไปทำมาเนี่ย ไข่กับไก่ฉีกเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ปีที่แล้วใส่ไปพร้อมกัน นี่ขนาดยังไม่ใส่แน่นแล้วทีเนี้ย ไข่กับไก่ฉีกเนี่ยเราจะไปวางต่างหาก
นี่แน่นแล้วนะเนี่ย เอ็งบอกกระเพาะปลาน้อยได้ไงดูสิ
นะ เราจะไปวางต่างหากเนี่ย
เดี๋ยวมันหลวมเดี๋ยวมันหลวม
เนี่ย
ลอยฟ่อนเลย เวลาตักก็พยายามตักข้างล่าง
อืม เนี่ย
ไม่เดี๋ยวเวลานั้นมันไม่ลอยดิพี่เวลาใส่
ใส่แป้งอะไร
ใส่แป้งค่ะมันจะอยู่ด้วยกันค่ะ เวลาใส่แป้งแล้ว
ไป
อืม เนี่ยครับ
ไม่ต้องออกมานี่ก่อนสิเธอ
ปีที่แล้วเลือดมันน้อยใช่ไหม
ปีที่แล้วเงินมันน้อย
จ้ะทุกอย่างอะเพิ่มหมดแล้วจ้ะ
ปีนี้ก็มา สรุป
อะไรก็ไม่พอใจเจ๊อะค่ะเจ๊ต้องแบบ
จัดจองตัวไว้ปีหน้าไหมนี่
ต้องเยอะค่ะ
จัด
ปีหน้ายังไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ว้าย
ไม่มีชีวิตก็ทำเรื่อยไปอย่าไปคิดอะไร
มีสิ
เออ
เรา
เยอะ
ถ้ามีชีวิตก็ทำด้วยไป
ก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ย ลูกค้าก็ต้องถามหาอยู่แล้ว
โอ้ยปีหน้าป้าต้องเก็บตัวแล้ว
เอาปิด ปิดกิจการ โอ้ปิดถอนตัวปิดกิจการแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหทำแต่เมื่อวานเมื่อวานตั้งแต่เช้าไปตลาด ตั้งแต่แปดโมงยันแปดทุ่มเออ เนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ฉีกไก่หั่นเอ่อเพาะปลา
ขอน้ำตรงเนี้ย
ยันสอง ทุ่ม
ขอน้ำเท่านี้เลย
สามทุ่ม หืม
ไฟมันจะ
น้ำเปล่านะใช่ขอน้ำเปล่า
ร้อยไหม
อันนี้เราก็เติม
อะไรน้อยอีก
เติมเลือดที่เราหั่นไป
ไฟ
อ๋อ
แล้ว
ใส่เลยป่ะ
เนี่ย
ตกใจหมดถ้าอะไรน้อยอีกตกใจมากเลย
ใส่หมดใส่ได้เลยมั้ยเนี่ย
เออ อ่ะใส่เลย
ใช่เลยจ้า
ใส่ได้เลยค่ะ ใส่เลย อ่าเดี๋ยวไปเอาน้ำ
โอเค
เออพอแล้วอย่าให้เยอะกว่านั้นได้
โอ้โหแล้ว
ยกเข็นรถไป
มันจะยกไม่ไหวไหมเนี่ย
กระชอก
งั้นก็ต้องเพิ่มหม้อละมั้ง
<laughs> เนี่ยเห็นไหม
คุณพี่
เห็นไหมไก่ฉีกยังไม่ใส่
มันไม่ได้ค่ะเนี่ยเห็นไหมมันต้อง
ไข่ก็ยังไม่ได้ใส่โอ้โห
ต้องให้น้ำหลวมกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไข่ใส่
อือฮึ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าหลวมก็ตักออกหม้อละหน่อยละหน่อย
มามาเดี๋ยวต้องให้หลวมอีกนิดนึงประมาณ
แต่โอเคไข่ไข่กับไก่ฉีกแล้วใส่ที่หลัง
ใช่ค่ะ
แล้วเราไปหยิบที่นู่นเออ
ไม่ถ้าเวลาเราเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนเราไปตักหม้อออก
อืม อืม เนี่ย
เนี่ยเอาน้ำมาใส่เลย
อือหือ
เดี๋ยวถ้าเดือดก็ ถ้าเดือดแล้วก็ชิมอีกรอบนึง
นี่อยากเติมถ่านอันนี้เดี๋ยวรึคอยให้มันเดือดก่อน
อืม รอเดือดก่อนนะป้านี่กำลังอะกำลังกำลังกำลัง
ถ้าไม่ถ้าเติมตอนนี้ก็ต้องช่วยกันยกหม้อลง
ยกไหวไหมเนี่ย
เพราะว่า สองคนได้
ได้
เพราะน้ำเรายังไม่เยอะขนาดนั้นไง
อืม
ต้องเติมเลย เติมได้ค่ะเดี๋ยวสองแล้วเวลายกลงจะยกทั้งหมดทำไมเวลาสุกแล้วไปแบ่งใส่หม้อสิจ๊ะเอาอีกไหม
โอเค
เอาอีกต้องให้มันหลวมมือมือไว้อ่ะโอเคค่ะ
นั่นแหละครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็
อ่าเนี่ยมันต้องหลวมมืออย่างนี้
เสร็จสรรพแล้วสายๆ ก็จะนำไปที่
เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ไข่ใส่อะไร
วัดนะครับเตรียมแจกเดี๋ยวก็เดี๋ยวรีวิวบรรยากาศการแจกให้ดูอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าเราจะเยอะแค่ไหนแต่รับรองได้ว่า <laughs> ล้นเขาหางแถวยาวแน่นอน
นี่ยก
สวัสดีจ้า
ยกหม้อลงแล้วก็เติมผัก